ฮัลโหล สีนวลสีเงิน หนาวเหรอ หนาวเหรอ ฮัลโหล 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 สีเงินครับ สีเงินสนใจทางนี้หน่อย สนใจหน่อยครับ สีเงินครับ ฮัลโหล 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 ไหว ไม่ง่วงนอนกันหรือ บาย สวัสดีครับ หิวมากเลย หิวมากเลย ใครก็ได้ เทข้าวให้สีเงินกินหน่อยครับ เทยัก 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 เทละ เทละ เทแล้ว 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 เทมา สวัสดีค่ะ หนูชื่อสีนวลค่ะ หิวเหมือนกัน เทให้หนูหน่อย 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 หนูหิวเหมือนกัน พอยัง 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 นะ หิว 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 หิวมาก หิวมาก อ่ะ สีนวลรออะไรอ่ะ มาเร็ว สีนวลจ๋า มาเร็ว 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 อาเคสหนัก เร็ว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  เดี๋ยวอ้วนมันกินหมดนะ มาเร็ว เร็ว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  อ่ะกินแล้ว กินแล้ว ก๊อบแก๊บ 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 อ่ะ เงยหน้าดูกันหน่อย เงยหน้าดูกันหน่อย อ่ะ เป็นไง ดีขึ้นยัง สีเงินดีขึ้นยัง สีเงินบอกเขายังชั่วหน่อย สีนวลแล้วเป็นไง วาย เอาสีเงินไปแกล้งน้องทำไมอ่ะ เออ ยังไงซะละ กลัวแย่งเหรอ โอ้ สีนวลไปแล้ว บายบายบาย สีเงิน ตะกะแล้วอ่ะ ตะกะ ตะกะ พอแล้ว ดูนี่ สีเงินครับ หยุดก่อน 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 หยุดก่อนครับ หยุดก่อน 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 ว้า สีเงินอิ่มมาก สีเงินยังไม่อิ่ม บ๊ายบาย สีเงิน สีเงินครับ ตื่นได้แล้ว ตื่นได้ทำงานแล้ว สีเงินครับ สีเงินครับผม ตื่นเร็วตื่นเร็ว สีเงินครับ ตื่นเร็วตื่นเร็วตื่นเร็ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว <laughs> ตาลอย ตาลอยเดี๋ยวส่งให้พี่บอยดู สีเงินง่วงครับ สีเงินง่วงนอนครับผม บายไปแล้วอุ้ย เฉยเมย เฉยเมยมาก บายบาย
มาใครจะกิน ใครจะกินใครจะกินข้าวว้าวข้าวหมดสีเงินข้าวหมดอ่ะ ข้าวหมดอ่ะไม่ได้กินแน่เลยเนี่ยหมดแล้วเนี่ย มีนิดเดียว มีนิดเดียวเองอ่ะนี่มีนิดเดียวเอง เนี่ยจะอิ่มไหมเนี่ย จะอิ่มไหมเนี่ย เนี่ยมีนิดเดียว กินได้ไหมมีนิดเดียวอ่ะ เนี่ยมีนิดเดียวกินได้ไหมครับ อ่ะใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ๆเลย อ่ะ สีนวลมากินข้าวแล้ว สีนวลจ๋ากินข้าวเร็ว สีเงินไม่พอใจให้น้อย ให้น้อยไม่พอใจ จะกินดีหรือไม่กินดี คิดก่อน กินก็ได้ ตัดสินใจกินก็ได้ กินก็ได้ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะ นะ เดี๋ยวเอามาให้ใหม่อ่ะกินแค่นี้ กินแค่นี้ที่กินแค่นี้เพราะว่ากินบ่อยใช่ไหม กินบ่อยใช่ไหมกินตลอดเนี่ย สีนวลก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย มันอยู่ตรงนั้น สีนวลจ๋า ตัวเมียไม่ค่อยให้จับค่ะ เขาจะมาเลาะๆอยู่ใกล้ๆแต่ก็ไม่ให้จับ หิวหรือยัง สีนวลจ๋า ให้อยู่ใกล้แต่ไม่ให้จับ สีนวลจ๋า เอาไงดี สีนวลจะเอาไงดี สีนวลเขาเคยมีลูกแล้วนะทุกคน สีนวลเคยมีลูกเป็นคอกๆตัวขาวทั้งหมดเลย ตอนนี้ทำหมันไปแล้วค่ะ เอาไงดีเอาไงดี อ่ะจะไปไหนดีอ่ะไปบ๊ายบาย พวกเราเป็นครอบครัวตัวขาว สีเงิน นานๆดูน้องกินนมเหรอ หืม มาดูน้องกินนมไง ฮะ เงินมาดูน้องกินนม เด็กๆอิ่มได้แล้ว อิ่มได้แล้วเด็กๆ
เร็วแม่เร็วถ่ายอยู่ปะ
<laughs> มันตัวอะไรวะเนี่ย
ลูกลิง
ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิงแน่
เฮ้ยปีนต้นไม้ เราปีนต้นไม้กันเถอะปีนต้นไม้กันเถอะ ปีนต้นไม้กันเถอะ
ๆลิงชัด
สนุกสนุกสนุก เออ อะ อะจุ๊บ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 จุ๊บ จุ๊บ ไปไหนต่อดีไปไหนต่อดี ไปไหนต่อดีลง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 แล้ว ขึ้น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  อันนี้ตัวโตกว่าเพื่อนป่ะลูกที่ปีนเนี่ย
น่าจะโตๆป่ะ หางมันใหญ่
เก่งกันหมดเลยอ่ะ
ๆเมียวจาง
แง้วแย่งกันแย่งกัน แย่งกันแย่งกัน แย่งกัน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  ปีนมากปีนมากปีนมากอ่ะปีนมากอ่ะปีนมากอ่ะพี่พลอยทำอะไรตกใจ พวกเราไม่ร้องกันแล้ว